ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งเรื่องของการออกกำลังกายที่จังหวัดศรีสะเกษกันแน่นะคะเพิ่นมีการออกกำลังกายที่สะสมแคลอรี่สิเป็นจังไดติดตามในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
คุณยายคะทำไมต้องเอาเศษใบไม้แห้งมาใส่วงล้อไม้ไผ่ด้วยคะ
หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวยายจะบอกว่าเพราะอะไรนะ ใบไม้แห้งเพียงใบเดียว เป็นเชื้อเพลิงทำให้เกิดไฟป่าหลาย ๆ ฝ่ายก็ได้มีการรณรงค์เก็บรวบรวมใบไม้แห้งไปทำปุ๋ย ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า ช่วยลดหมอกควัน แล้วก็ PM 2.5 ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ
พวกเราจะรักโลก
ร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อม